สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับแน่นอนนะตาราง login รายเดือนนะครับเพิ่ม rate คู่เทพเกียร์นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่วันหวยออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอันนี้แจ้งมาแล้วนะช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตกนะครับวาสนาผู้ใดหนอ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็จะทุบดาวตกได้นะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่8นะอันนี้เวลาเขามีแจ้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารางวัลใหญ่จะไปตกที่ใครเดี๋ยวผมขอกดสมัครกิลก่อนนะ นะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิด guild war มาเนี่ยผมเคยพลาดลืมสมัครไป2ครั้งนะครับคือ จำได้ว่าวันที่พลาดเนี่ยมันเป็นวันที่เหมือนวันจันทร์มันเป็นวันหยุดแล้วผมก็เลยจำวันผิดนะสมัครนิดนึงนะครับยังอยู่ที่ ระดับ master โอเคดาวตกนะครับก็แน่นอนครับก็จะมีทั้งคน สมหวังนะครับแล้วก็คนผิดหวัง นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็น่าจะทุบกันสักประมาณสัก 3-4 ID เดี๋ยวดูว่ารางวัลใหญ่นะครับจะมาตกที่ ID นี้หรือเปล่านะครับID หลักนะเปิดได้คู่เทพไปแล้วใครดูคลิปคงเห็นไปแล้วนะครับซึ่ง ID หลักอยากได้กบ9ดาว2ตัว อยากได้กบ9ดาว2ตัวเพราะว่าผมมีกบ9ดาวอยู่2ตัวพอดีนะครับอย่างที่รู้กันครับว่า ID นี้เติมมาแต่ผมว่านี่ เห็นเลยครับ spoil ไปเลยแล้วกันนะ มีตัวเดียวเหรออะไรวะเนี่ย ต้องการกบ9ดาว3ตัวโลภมากเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งใช้กบปั้นเมกุมินไป ซึ่งเมกุมินก็ถือว่าเป็นตัวติด bug นะครับอันนี้น่าจะรู้กันนะครับตู้กาชาก่อนนะเพิ่ม rate นะครับใครที่เปิดไปแล้วนะครับยังมีทุนอยู่นะหรืออยากจัดแพ็คนะครับขอแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับแต่เกม Ranger เติมถูกมีแค่ระบบ iOS เท่านั้นนะครับถ้าทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ Ruby เนี่ยยังไงก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับใครสนใจรีบไปเติมได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับทั้งเกม Ranger เกมอื่นนะเติมถูกรวดเร็วครับรีบไปเติมได้เลยตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ดาวตกนะครับก็อย่างที่บอกคือดราม่าเนี่ยยังไงก็ต้องมีแน่ๆนะครับสำหรับคนที่เปิดแล้วไม่ได้คือมันคล้ายๆกับการเปิดตู้กาชาแต่ลอตเตอรี่เนี่ยคือมันจะประมาณว่า เกมเขาสุ่มมาให้นะครับคือผมมองว่าเกมน่าจะสุ่มแบบ ใช้คำว่าล็อก ID ก็ได้คือเหมือนล็อกเอาไว้แล้วว่า ID ไหนจะได้อะไรแต่เป็นการล็อกจากการสุ่มนะอันนี้คืออย่างที่บอกว่าเล่าให้ฟังไปแล้วว่าล่าสุดเนี่ยไปคุยกับทีมงานแล้วก็ได้ข้อมูลจากผู้พัฒนาว่าคือเขาสุ่มจริงๆเพียงแต่ว่า ทีมงานก็ไม่ได้รับข้อมูลว่าเขาสุ่มแบบไหนแต่ไม่ได้มีการล็อกไปให้แบบ ID ทีมงาน ID ผีไม่มีคนเล่นเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับอย่างน้อยก็ต้องมีค้อนคือแค่มีค้อนอ่ะสมมติมีค้อน10ก็คือจะทุบได้1ทีใช่ไหมก็อาจจะไปตกรางวัลใหญ่ที่ ID นั้นก็ได้อันนี้คือก็ไม่รู้แต่ว่าทุกรางวัลเกมแจกหมดไม่มีงุบงิบเพียงแต่ว่าอย่างที่รู้กันว่ารอบที่แล้วดราม่าเพราะว่ามันไปตกที่แบบโห ID เล่นน้อยๆครับมันก็คือลอตเตอรี่นะอย่างที่บอกนะครับอันถามว่าทำไมกิจกรรมยังอยู่คือผมก็สอบถามว่าแบบเฮ้ยมันเป็นดราม่านะคือด้วยความที่ว่า ระบบแจกหลักๆของเกมน่ะเขาก็ไม่มีเวลาทำเพิ่มเบื้องต้นก่อนนะอย่างแรกเนี่ยพวกกล่องของขวัญแซลลี่พวกนี้จะยังอยู่นะซึ่งกล่องของขวัญแซลลี่เนี่ยมันก็เป็น กิจกรรมต้นแบบที่มาถึง NFT นะครับก็คือเปิดตามระยะเวลานะครับมีระยะเวลานะครับแล้วก็เปิดแล้วก็อันนี้นะครับพวกกล่องกิจกรรมแซลลี่เนี่ยกล่องของขวัญแซลลี่นะครับเขาเรียกอะไรกล่องจดหมายแซลลี่ใช่ไหมที่มันนับตามเวลานะครับอันนี้ก็จำลองมาเป็น NFT อันนี้เราก็จะเห็นว่าพวกนี้ก็จะอยู่โดยตลอดนะครับแล้วก็กระดานหมุนกระดานหมุนเนี่ยถ้าเกิดเขามีพวก Ranger ตัว drop เป็นกิจกรรมอ่ะ Ranger ตัว drop อ่ะเราก็จะเห็นกิจกรรมกระดานหมุนอันนี้ก็คือจะเป็นพวกกิจกรรมหลักและที่คงจะเห็นอยู่เรื่อยๆในปีนึงอาจจะเห็นกันทั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะกระดานหมุนนะครับส่วน ลอตเตอรี่นะครับคือเกมตั้งใจทำมาแบบนี้ในกิจกรรมที่ มันค่อนข้างจะใหญ่อย่างเงี้ยครบรอบ10ปีนะครับก็เขาก็เลยดึงลอตเตอรี่มาคือทำแบบอื่นไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันครับว่ารางวัลน่ะมันคือลอตเตอรี่มันจะกระจายไม่ได้คือบางคนคือก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่แบบแบ่งเป็นรางวัลย่อยๆสมมติ 5,000 ruby ใช่ไหมแจกเป็น50 ruby มันก็ได้ไม่ครบคนอยู่ดีอ่ะเหมือนหวยจริงๆอ่ะสมมติรางวัลที่1 3 ล้านแต่มาย่อยเป็น 3,000 แล้วไปได้ เป็นพันรางวัลเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะอาจารย์เนี่ยก็ตามดวงแล้วกันนะครับ อ่ะซึ่งนะดาวตกนะครับ สีรุ้งรอบเนี้ยเหมือนเกมก็อันนี้ฮะโอเคเห็นแล้วครับ ทุกคนน่าจะได้รุ้งการันตี1อันซึ่งนะครับรางวัลนะมันสีรุ้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่1 2 3มันนับรางวัลที่4ด้วยอาฉะนั้นนะของผมเนี่ยได้รางวัลที่4แน่ๆนะ อ่ะไอดีหลักครับก็อดแล้วนะก็ไม่ได้แล้วนะครับซึ่งนะเรามีโอกาสจะได้รุ้งหลายอันสมมติว่าได้รุ้ง5อันอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นรางวัลที่4 5อันก็ได้นะเพราะว่ารางวัลที่4ถึงรางวัลที่10เนี่ยมันมีโอกาสได้ซ้ำได้แต่ว่า เหมือนเกมคืออย่างที่บอกอะเรา feedback กันไปจริงเราคุยกับผู้พัฒนาจริงนะครับว่าคือพอคนเห็นเนี่ยเห็นสีเนี่ยสีเทาๆนะครับเห็นสีน้ำเงินเนี่ยแล้วแบบไม่ได้รุ้งเลยอ่ะเขาก็รู้สึกแย่ใช่ไหม นะครับเกมก็เลยให้รุ้งมา1อันซึ่งรุ้งเนี่ยอาจจะเป็นรางวัลที่4นะครับก็คือกบ ม่วงนะครับซึ่งอาจจะได้ม่วงรัวๆก็ได้นะ อ่ะรางวัลที่5 10นะครับโอเคนะครับ เฮ้ยผมว่ามันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือมันคูณ 12 คืนแล้วเนี่ยอ๋อหมายถึงว่าอ๋อมันทุบรวมๆอ่ะมันทุบรวมๆให้นะครับอ่ะแน่นอนรางวัลที่4อ่ะโอเคได้ตามนี้นะครับ ก็ได้ ตั๋ว10ใบมา1อันนะแล้วก็กบ Ultra นะคืออย่างที่ผมบอกผมมันจะไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือ มันก็ของฟรีอ่ะแต่ว่าคือพอมีการได้ที่มันไม่เท่ากันนะคนก็จะแบบว่าเป็นดราม่านะอ่ะฉะนั้นก็เอาตามนั้นแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวไปทุบกันต่อครับ มาทุบกันต่อ ID 2นะครับ ID 2เนี่ยผมอยากได้ตั๋วเป็นหลักเพราะว่ากบ9ดาวเนี่ยเหลือเยอะนะกบ9ดาวเหลือเยอะนะครับ ยังไม่ได้เลือกปั้นตัวอะไรเป็นพิเศษเพราะว่ากาชายังเปิดไม่ได้เลยอยากได้ตั๋วไปเปิดนะแล้วเดี๋ยวกบนะครับมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนจิมลางนะครับก็จะไปอยู่แล้วนะนะครับตัวเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับก็ NFT อย่างที่รู้กันนะว่าหลังๆคงจะเน้นสะสมนะอ่ะ ID 2 คอนี่ผมเล่นตามสภาพนะผมก็ไม่ได้แบบว่าโหจะต้องเก็บคอนให้ได้เยอะนะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นการสุ่มนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่นะวันที่1ถึงวันที่8อันนี้ได้1อันอีกแล้วนะก็เหมือนการันตีเลยนะว่าแบบว่าอย่างน้อยครับจะได้กบ Ultra 1ตัวนะครับแต่ก็ไม่ลุ้นนะมันอาจจะติด1รางวัลที่1ถึง3ก็ได้ครับอันนี้ได้อันดับ รางวัลอันดับที่6นะ3ครั้งนะครับโอเค จบเลยครับ อ่ะก็ดีนะคืออย่างที่รู้กันนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้อยากให้แบบว่า โอ้แต่นี้คืออยากได้ตั๋วมาแค่12ใบครับคือก็ไม่อยากให้รางวัลใหญ่มาตกที่ ID ผมเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีดราม่าว่าแบบเฮ้ยไปล็อกให้ อินฟลูเอนเซอร์นะครับล็อกให้ creator หรือเปล่านะซึ่งอย่างที่บอกครับผู้พัฒนาไม่รู้ผู้พัฒนาไม่รู้จัก ID ใครสักคนครับต่อให้เป็นทีมงานไทยผู้พัฒนาก็ไม่รู้นะเวลาเปิดกาชาเกลือก็คือเกลือตามจริงนะครับแล้วก็เวลาที่เห็นในไลฟ์เนี่ยก็คือ ID นะครับ ID ที่เป็นแบบ ID GM อ่ะนะครับก็ไม่สามารถที่จะล็อกได้เราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างเรียกได้ว่าตามจังหวะตามโชคจริงๆนะแต่ว่าเน่าครับอันนี้เน่ามาก มาทุบกันต่อ ID 3 ID 3อยากติดรางวัลใหญ่ อยากได้รางวัลใหญ่นะID 3ครับก็มีตัวที่อยากจะทำ9ดาวแม็กอีกนะครับ กบมีดองเอาไว้บ้างแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ผมบวก2อยากได้อีกนะ ผมเปิดทุบเลยดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในรอบที่แล้วหลายคนเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมันจะ reset หรือเปล่าไม่ reset นะคือสมมุติว่ามันล็อกได้อะไรไปแล้วก็ได้ตามนั้นนะครับID นี้52ครั้งนะ ก็ไม่คิดอะไรมากครับ ลุ้นแค่ว่า อย่างที่ผมบอกนะผมเนี่ยหนึ่งคืออยากให้ได้ตั๋วเยอะๆแล้วก็เปลี่ยนเป็น Ranger ตัวดีๆรอบนี้ก็อยากได้คู่เทพนะทั้งคู่นะอยากได้หมดนะครับแน่นอนครับว่าเหมือนล็อกรางวัลที่4มาให้เลยนะ ตั๋วกาชาครับ เอ้ยโอเคอันนี้โอเคอยู่ อ่ะ ID นี้ผมยังไม่ได้เปิดกาชานะโอ้โหได้มาอีก30 42ใบอ่ะแบบเนี้ยID 3ผมก็โอเคกาชายังไม่ได้เปิดนะเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็คาดหวังว่า จะได้นะครับคู่เทพเดี๋ยวค่อยไปถล่มเปิดกันนะอย่างนี้ ID นี้นะครับก็กบม่วงกบม่วงไม่มี ได้มา1ตัวก็ใจดีไหม โอ้โหดูนะครับนี่ ดูนะ นะครับว่ากบอัลต้าเนี่ย ID นี้นะครับเดี๋ยวดูแล้วกันนะเผื่อสมมติว่าเปิดได้ลูเดียสนะสมมตินะ ID นี้นะเพราะว่าเป็น ID ที่มาทาง หยุด5โอ้โห มีจริงๆ ID นี้เป็นทางแร่หนืดนะครับก็เดี๋ยวถ้าเปิดได้ก็จะพลิกมานะเป็นทางหยุด5วินาทีสมมติได้มานะเดี๋ยว ID นี้จะเป็น ID สายปีก ID หนึ่งหรือเปล่านะที่สมมติได้ลูเดียสนะผมจะทำลูเดียส P100 เดี๋ยวรอติดตามดูกันครับว่า ID นี้จะไปได้ถึงไหนครับ มาทุบกันต่อ ID 4ครับ ID สุดท้ายยังไม่ได้เปิดกาชาเลยนะเดี๋ยวเปิดหมดนะครับทุก ID นะครับID นี้นะครับอยากได้ลูเดียสมากๆนะครับก็เอาตั๋วมาเยอะก่อนนะ ID นี้น่าจะทุ่มทุนสร้างครับส่วนบินขึ้นตำนานคิดว่าในเดือนนี้อาจจะไม่มีเวลาแล้วผมติดภารกิจแทบจะทุกเสาร์เลยอย่างที่บอกนะว่า เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างจะเสียดายมากๆนะเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีเวลาคือผมดันขึ้นตำนานเนี่ยล่าสุดน่าจะแบบว่าเกินปีเลยนะครับผมไม่เคยดันขึ้นตำนานเลยคือเล่นแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะน่าจะมีปีกว่าอยู่เหมือนกันนะคือก็เลยเรียกได้ว่าเฮ้ยเสียดายครับ คือไม่น่าไปแพ้ตาสุดท้ายนะ นะไม่งั้นก็ติดแล้วนะครับอ่ะลุ้นกันครับว่าจะยังเป็นกบม่วงอีกหรือเปล่า ตามนั้นครับ โอเคอ่ะใครโชคดีนะครับมาคอมเมนต์บอกหน่อยหรือแบบเป็นของเพื่อนใครหรือเห็นมาจากไหนนะว่าแบบเฮ้ยในไทยเนี่ยรางวัลที่1 2 3เนี่ยไปอยู่ที่ใครบ้างอ่ะอยากรู้ว่าโดยเฉพาะรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1นี่คืออยากรู้มากๆครับว่า ในไทยมีใครได้หรือเปล่าแล้วก็ไปตกกับ ID แบบไหนอันนี้คืออยากรู้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยดราม่ามันเหมือนประมาณว่าพวกรางวัลใหญ่ๆไปตกกับ ID ที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้เติม ID กากๆไม่ค่อยได้ไปตกอยู่กับ ID เทพๆอันนี้ก็ เป็นเรื่องของการสุ่มของทางตัวเกมอันนี้ก็ไม่รู้ก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกครับว่าคือมันมีดราม่าเข้าเพราะจุดนี้แล้วแหละนะครับแต่ผมก็มองนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเป็นสายเติมเยอะๆสมมติผมนะสมมติเป็นผมนะสายเติมเยอะๆเนี่ย ก็ไม่ต้องเอาหรอกเขาเติมกันอยู่แล้วอันนี้คือมุมมองเฉยๆนะคือสุ่มก็คือการสุ่มนะครับจริงๆควรจะสุ่มให้มันแบบเท่าเทียมกันทั้งหมดแต่อย่างที่บอกว่าทุกรางวัลเนี่ยไม่มีงุบงิบไม่มีไปล็อกแจกให้ creator influencer ทีมผู้พัฒนานู่นนี่นั่นอันนี้ไม่มีนะครับก็เรียกได้ว่าสุ่มแจกหมดนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าบางที ID ที่แบบมันมีค้อนอันเดียวอย่างเงี้ยเหลือค้อนทุบได้2ทีอย่างนี้นะครับแล้วไปได้รางวัลใหญ่ๆเนี่ยอันนี้คือมันมีอยู่จริงอ่ะมันมีอยู่จริงนะอ่ะฉันรอบนี้เดี๋ยวคือดราม่ามีอยู่แล้วผมก็รู้อยู่แล้วมันบังคับไม่ได้นะครับก็เหมือนเปิดกาชาแล้วนะเพราะแบบว่าเพิ่ม rate คู่เทพนะบางคนแบบ ตัวกาชา400-500แล้วแบบไม่ได้คู่เทพเลยไปได้ตัวรองอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็เปิดเกียร์อย่างนี้นะอ่ะก็สู้ๆแล้วกันอ่ะใครสู้ไหวนะก็อยากให้สู้ต่ออย่างที่บอกว่าเราพยายามปรับตัวให้เข้ากับเกมไม่ต้องเติมเยอะก็ได้เล่นไปตามสภาพไม่ได้ก็เล่นไปก่อนรอรอบหน้านะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ไหวจริงๆก็จะสร้างไอดีใหม่แล้วจะพักเล่นไหมแต่มันเป็นช่วงปิดเทอมยาวอ่ะก็อยากให้แบบเล่นกันอยู่นะอ่ะมาคอมเมนต์กันในเรื่องของดาวตกก่อนนะนะครับว่าเฮ้ยรางวัลที่1 2 3เนี่ยไปอยู่ที่ใครบ้างแต่ว่ารางวัลที่4เนี่ยน่าจะตกอยู่กับทุกคนแล้วแหละนะเพราะว่าสีรุ้งมันคือรางวัลที่4ด้วยนะครับโอเควันนี้ก็มาทุบก็ประมาณนี้นะครับก็มีเวลาทุบถึงวันที่8นะตามนี้ครับอยู่อีก7วันนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่รีนะสมมติว่ามันเป็นสีอะไรมันก็เป็นสีตามนั้นไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเขาก็คงแบบว่าจัดแจกรางวัลเอาไว้ครบเรียบร้อยแล้วอ่ะจะเปิดวันไหนผมว่ามันก็น่าจะมีค่าพอๆกันนะอันนี้แล้วแต่นะใครจะไปเปิดวันไหนก็ได้ครับแต่นี้คือมาเปิดให้ดูแล้วนะครับว่า ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับก็ตู้กาชายังอยู่นะตู้กาชายังอยู่นะครับใครมีทุนครับก็อยากได้คู่เทพอยากได้เกียร์อยากจัดแพ็คนะก็ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ทิ้งท้ายนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS ครับถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby เนี่ยก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android สามารถกดเองได้เลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะใครสนใจรีบไปเติมได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับช่วงนี้ขอให้โชคดีในทุกๆอย่างนะทั้งทุบดาวตกทั้งเปิดกาชา Ranger เปิดกาชาเกียร์ครับขอให้ได้ตามที่ต้องการครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ